เที่ยวยังไงให้หุ่นปัง episode ที่สามแล้วนะครับ วันนี้พามาดูการกินช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อของผมเหมือนเดิม สามพัน แคลอรี่นะครับ มาดูกันว่าผมกินอะไรบ้างนะครับ ในทริปนี้เรามาที่พัทยานะครับ ก็นี่เหมือนเดิมครับ เวลาผมเลือกที่พักแน่นอนเลยต้องมีตู้เย็นครับ เพราะว่าจะเก็บไก่ที่เอามาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เวลาไปเที่ยวต่างสถานที่เนี่ย ผมจะมีเตรียมไก่อกไก่อะครับต้มมานะครับ ใส่เกลือทำให้เราเก็บได้นานเนาะ แล้วก็นี่โหมีครบเลยนะที่นี่เวลาผมเลือกเนี่ยก็จะค่อนข้างถ้าเป็นไม่ได้จะเลือกที่พักที่สามารถเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้นะครับ นี่ก็เป็นเตาไฟฟ้าพวกอุปกรณ์ พวกตัวของล้างจงล้างจานให้ครบเลย โอเค แจ๋วมากๆนะครับ สำหรับเทคนิคการทานในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ เทคนิคแรกเลยคือการกระจายมื้ออาหารออกมา นึกภาพนะ อย่างผมเนี่ย สามพัน แคลนะครับ ไปกินอัดกันมื้อเดียว กินหมดไหม หมดนะครับ ถ้าคุณกินแบบเนี้ยหมดแน่ เพราะอะไรนะครับ อันนี้คืออันเนี้ยสามร้อยแคล มันกินง่ายไหม กินง่ายนะครับ แต่ถามว่ามันดีกับกล้ามเนื้อไหม ไม่ดี คุณใส่น้ำตาลไปในกระแสเลือดเยอะๆนะครับ แล้วกล้ามเนื้อนำไปใช้ไม่ทันอะว่าง่ายๆนะ สุดท้ายมันก็จะเก็บเป็นไขมันนะครับเขาถึงมีการแบ่งไงว่าการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันมี dirty bulk ถูกไหมกับ lean bulk อ่าเคยได้ยินใช่ไหมครับ dirty bulk คือกินอะไรก็ได้ขอให้แคลครบกับ lean bulk กินอาหารที่ดีหน่อยนะแล้วก็พวกขนมพวกอาหารขยะอย่างเงี้ยนะผมก็แนะนำว่าประมาณทานได้นะครับ แต่อยู่ในประมาณ สิบ นะครับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่รวมอย่างผมเนี่ย สามพัน แคล ผมก็อาจจะกินไอตัวเนี้ยนี่ ก็คืออันเนี้ยสามร้อยแคลนะแค่นั้นที่เหลือก็จะมาจากอาหารดีๆเลยพวกเวย์นะครับ พวกขนมปังแล้วก็เนยถั่ว มื้อแรกนะครับก็จะเป็นขนมปังประมาณสี่แผ่น นะครับ เนยถั่วสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เวย์ แคลรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย แคลนะครับสำหรับมื้อแรกแล้วก็มีโปรตีนประมาณสี่สิบกรัมครับ อันนี้คือไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับพี่ อ๋อเป็นมีเทคนิคอะไรไหมพี่ทำให้ไม่ติดกระทะเลยเนี่ยฮะ
มัน มันก็ไม่ติดอยู่แล้วเพราะมันเป็นเครื่องแห้งๆค่ะคั่วพริกเกลือ
อ๋อครับ
อุ้ยน่ากินมาก ใช้ใช้น้ำลงไปแล้วก็ไข่ลง
อ๋อก็คือพอแห้งเราก็ใส่น้ำใส่น้ำเพิ่มเอาโอเค แต่ก็คือต้องค่อยๆทยอยใส่ใช่ไหมฮะมันนั้นมันจะกลายเป็นต้มเลย <laughs> มื้อสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห อลังการมากนะครับ นี่ มาพัทยานะครับ ก็ เป็นแนวซีฟู้ดเนาะ มื้อที่สองก็เป็นแนวซีฟู้ด มื้อที่สามก็เป็นแนวซีฟู้ดอีกนะครับ แต่เป็นกุ้งเผานะครับ ก่อนที่จะไปดูว่า ผมจะกินอะไรเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเรามาประเมินแคลเบื้องต้นก่อนเลย เฮ้ย จาน Gundam ทำไมถึงต้องมานั่งดูแคลแบบละเอียดขนาดนั้น อย่างนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไป อ่ะ ให้เป็นเทคนิค ข้อสุดท้ายไปเลยนะครับ ต่อให้คุณจะอยู่ในช่วง สร้างกล้ามเนื้อ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่นับแคลไว้เลยจะเกิดอะไรขึ้น นะ สมมุติว่า แคล maintenance ของเราเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะ อย่างผมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ในช่วงนี้ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ถ้าผมต้องการสร้างกล้ามเนื้อ ผมก็จะบวกแคลเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณ สามพัน แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมไม่ได้นับเลยนะ แล้วผมไปกิน แบบอาหารมันอร่อยมาก แล้วผมซัดเข้าไป สามพันห้าร้อย แคล สี่พัน แคล เฮ้ย มันเป็นไปได้นะ <laughs> เวลาไปต่างสถานที่อ่ะ มันเผลอๆเพลินๆน่ะ ถูกไหม เป็นไปได้เลยนะครับ เพราะนั้น ต่อให้อยู่ในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ก็ควรจะมีการประมาณเอาไว้คร่าวๆด้วยนะ ถ้าเกิดคุณอยาก ถ้าเกิดคุณซีเรียสเรื่องการดูแลรักษาหุ่นอ่ะเหมือนผมเนี่ย ต้องการ keep shape ไว้ได้ให้ได้เกือบทั้งปี ต่อให้อยู่ในช่วงไหนคุณก็ต้องมีการนับการคำนวณไว้ตลอด นะ นี่คือเทคนิคที่สำคัญมากๆ ในช่วงไดเอทลดไขมัน อันนั้นยิ่งต้องเป๊ะเลยนะครับ แต่ในช่วงสร้างกล้ามเนื้อ โอเค แล้วก็เพลาๆ เพลาๆความแบบความตึงเครียดมาหน่อย อ่า มีความยืดหยุ่นขึ้นได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กุ้งนี่คือเป็นโปรตีนแบบว่าชั้นดีเลยนะฮะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักข้าวก่อนก็ได้ เท่าไหร่วะเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นของคุณแฟนทานด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของผมทั้งหมด อันนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย กรัมนะครับ สี่ร้อย แคล ก็เราก็จะมีการ ประมาณตัวที่เรากินเราจะกินประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็ดูก่อน ไม่เยอะนะครับเพราะแกะมาจริงๆไม่เยอะเอ้าอุ้ยคุณดูดิ สิบกรัม น้อยมากนะครับ ดูเหมือนได้กุ้งเยอะใช่ป่ะอ่ะนับไปดิมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองร้อยยี่สิบกรัมบวกลบ แล้วเนื้อสัตว์หนึ่งร้อยกรัมผมก็บอกไว้แล้วไงมันก็ประมาณหนึ่งร้อยแคลเพราะฉะนั้น เฉพาะกุ้งนะครับก็ประมาณตีกลมๆอ่ะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแคล นะข้าวสี่ร้อย นะก็ประมาณเท่าไหร่ละห้าร้อยห้าสิบถูกไหม อันนี้ อันนี้เมนูอะไรนะ สุกี้อ่าสุกี้นะครับก็ประมาณ สามสี่ร้อยแคล ถ้าตีกลมๆอันนี้อันนี้สมมุติผมกินสุกี้หมดนะครับอ่าสมมุติอันนี้ อันนี้ของคุณแฟนใช่ไหมของผมก็จะประมาณนี้ สี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ก็ประมาณเท่าไหร่ตีกลมๆก็เก้าร้อยแคลอ่าถ้าเกิดผมกิน แซมแซมนิดๆหน่อยๆนะครับมื้อนี้ก็จะตกอยู่ที่พันแคลครับไปเดี๋ยวไปลุยกัน
โอ้ลอย